สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ่มจะพาทุกๆคนมาดูบรรยากาศของงานบุญแถวบ้านแม่อุ่มค่ะ เรียกงานบุญ 12 เป็งค่ะ ปีหนึ่งจะมีเพียงหนึ่งครั้ง ปกติช่วงของเดือนกันยาถึงเดือนตุลาคมจะมีการจัดสลากภัตแต่ถ้าหากที่ไหนไม่ได้จัดสลากภัตก็จะเปลี่ยนเป็นตานธรรมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งบ้านแม่อุ่มเรียกตามอย่างนี้นะคะ ซึ่งการเรียกก็จะแล้วแต่พื้นที่หรือว่าภาคนะคะ โดยประเพณี 12 เป็งนั้น หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ทางชาวล้านนาเชื่อกันว่าในวันดังกล่าวพญายมราชจะปลดปล่อยวิญญาณ ภูตผีปีศาจกลับสู่เมืองมนุษย์รับส่วนบุญส่วนกุศลที่พี่น้องได้ทำในวันดังกล่าว
เพื่อ ญาติ
ซึ่งในวันนี้แม่อุ่มเองรู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ตรงกับวันหยุด ซึ่งสามารถปฏิบัติแล้วก็เตรียมของได้ด้วยตัวเอง ซึ่งปกติแล้วในทุกๆปีจะตรงกับวันทำงาน ซึ่งแม่อุ่มไม่สามารถไปร่วมในพิธีได้เลย โดยจะฝากพ่อของแม่อุ่มเองค่ะ เอาไปรวมกับคนอื่นๆที่วัด
เพื่อรอทำพิธีพร้อมๆกัน
ค่ะ โดยสำรับหรือสังฆทานที่แม่อุ๋มเตรียมจัดนะคะ ก็จะมีทั้งของใช้และข้อของกินต่างๆค่ะ มัดรวมกันเป็นถุงค่ะ โดยแม่อิ่มจะมาจัดเองนะคะ จะไม่ซื้อแบบสำเร็จค่ะ เพราะการที่เราจัดเองจะได้ของที่ดี และสามารถเลือกของที่ถูกต้องและถูกใจได้มากที่สุดค่ะ ซึ่งถ้าหากจัดของลงไปในถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการผูกมัดโบด้วยริบบิ้นให้สวยงามนะคะ เช้านี้เลยตื่นแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าต้องเร่งมือนิดนึงค่ะ ก่อนที่พ่อของแม่อุ่มจะมารับสำรับหรือสังฆทานไปไว้ที่วัดนะคะ เมื่อมัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการใส่กรวยแล้วก็เสียบดอกไม้ เพื่อจะได้เสียบยอดเงินนะคะ ปัจจัยลงไปบนยอดของสังฆทานอีกทีค่ะ
โดย
ซองที่ใส่ปัจจัยนั้นก็จะเขียนชื่อของผู้ถวายค่ะ แล้วก็ผู้ที่เราอุทิศไปหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ เป็นตา เป็นยาย หรือบรรพบุรุษ หรือเจ้ากรรมนายเวร โดยจำนวนเงินของปัจจัยนั้นก็แล้วแต่จิตศรัทธาของผู้ที่จะทำบุญในครั้งนี้เลยค่ะ ซึ่งหน้าซองปัจจัยแต่ละซองนะคะ ก็จะเขียนอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้บรรพบุรุษแต่ละท่าน หรือว่าผู้ที่เราอยากถวายไปให้นะคะ โดยแต่ละซองก็จะเขียนแบบไม่ซ้ำกันค่ะ พอเขียนหน้าซองเสร็จก็นำปัจจัยใส่ลงไปในซองค่ะ และนำซองเสียบลงไปบนสำรับหรือสังฆทานได้เลยค่ะ และจัดตกแต่งให้สวยงามค่ะ เพื่อไม่ให้ซองหรืออุปกรณ์ที่เรามัดลงไปหลุดได้ง่าย สำรับหรือสังฆทานเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้า รอพ่อมารับอย่างเดียวตอนนี้
เดี๋ยวจะให้พ่อของแม่อุ๋มขนใส่ซาเล้งไปก่อนค่ะ ไปไว้ที่วัด แล้วแม่อุ๋มจะต้องอาบน้ำตัวแต่งตัวแล้วก็ค่อยตามไปที่วัดอีกทีค่ะ
เตรียม พอมาถึงวัดชาวบ้านทั้ง3หมู่บ้านก็มารวมตัวกันอยู่ที่วัดกันอย่างพร้อมหน้าค่ะ ด้วยทุกๆคนก็มีความรู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะใน1ปีจะมีเพียงแค่1ครั้งเท่านั้น ที่ถือเป็นงานบุญใหญ่ของหมู่บ้านและในที่อื่นๆค่ะ ที่จะทำพร้อมๆกันในวัน 12 เป็ง อย่างที่แม่อุ๋มเคยบอกค่ะว่าสังฆทานแต่ละชุดที่ทุกคนเตรียมไว้นั้นก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่วัดค่ะ โดยในวันนี้ชาวบ้านทุกๆคนก็จะมีความสดใสและอิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ โดยในแต่ละมุมของวัดก็จะเต็มไปด้วยผู้คนนะคะ เต็มพื้นที่ไปหมดเลยค่ะ พิธีกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลา จามา ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติ
เมื่อพิธีเสร็จสิ้นแล้ว วันนี้แม่อุ๋มไม่ขี่แมงกะไซไปค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าฝนตกมาด้วยความชุ่มฉ่ำค่ะของวันทำบุญ ก็เลยเดินมาพร้อมกับคนอื่นๆเขาค่ะ เพื่อมาที่บ้าน วันนี้หอบความอิ่มบุญและก็อิ่มใจกลับบ้านเต็มกระบุงเลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่อุ๋มเพื่อสร้างคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ